ได้เหมือนกัน เออจริงมีมีน้องไม้นะอ่ะน้องสรชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยาใจเดี๋ยวตอบนะ น้องสรชนเข้าใจแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ การดูคลิปดูโคนะคะ แล้วคลิปเรียวก็เหมือนกันเห็นไหมคะ คลิปเรียว เรียวอะค่ะ เขียนไว้เลยข้างบนนะ ดูคอมเมนต์อ่ะดูโฆษณาเพื่อดูอะเพราะคลิปทุ่งนามีเยอะแยะไปหมดนะคะ คลิปทุ่งนามีเยอะแยะไปหมด น้องสมยศบอกว่าเพราะกว่าที่เราจะได้เปิดโหมดมืออาชีพ ได้ตั้งค่าสร้างรายได้ ช่วงนั้นสามเดือนมีโฆษณาแปะอยู่ข้างล่างอีกใช่ไหมคะ น้องสรชนไปดูนะ มันจะมีโฆษณาพอเราวิ่งไปอัตโนมัติปุ๊บสิบห้าวินาที เวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ ห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีขึ้นไปเลยค่ะ ห้าสิบทำคลิปสอนนะคะ เขาก็โดนเหมือนกัน แต่ถ้าเราเล่าประสบการณ์ของเราแบบนี้ ได้นะคะครูว่านะคะศูนย์ นะคะ บางทีการเข้าถึงของเราไม่พีไม่มีอ่ะมันก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เอ่อ ข้อความหรือ หรือ ไปดูเลยค่ะ คลิกเข้าไปดูเลย คลิกเสร็จแล้วก็ดูชมโฆษณาเสร็จปุ๊บเราก็ไปปิดแล้วก็ดูคลิปของเพื่อนให้ เราอยู่พัทลุงน้องสมยศอยู่ เอ่อนครปฐมเออให้จบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์อ่านั่นแหละนะคะ เราก็แชร์มาที่หน้าของตัวเราเองได้ไปดูประมาณ สี่ถึงห้า รอบ เราซึ่งเป็นผู้ชมไปนั่งดูคลิปเขาวนอยู่ห้ารอบเนี่ย ระบบสุขนะคะ เราก็เหลือกันสามคนแล้วนะคะ แม่ครูขอตัวก่อนค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะลงลงไลฟ์เหมือนกัน ลงไลฟ์เหมือนกันนะคะ คลิปเอ่อ คลิปกินคลิปกินอ่าข้าวเหนียวค่ะ เหรียญขึ้นศูนย์เอ่อคลิป stream อ่าอันนี้นะครูจะบอกให้นะ สวัสดีค่ะ น้องลูกปัดค่ะ ทำคลิป stream เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะคะ ยังเกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราสังเกตนะคะ ถ้าเราสังเกต <laughs> วันนี้วันนี้วิชา challenge นะคะ จาก Facebook Facebook บอกว่าให้มาไลฟ์แบบ เชื่อมต่อกับผู้คนแบบ real time ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่ง ถือว่าอาชีพนี้เป็นงานอดิเรก เราก็ ลงคลิปต่อไปค่ะ วันละหนึ่งคลิปไม่ใช่คนดังนะคะ <laughs> อ่าผมจะนอนนาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบเอ่อคลิป stream อ่าอันนี้นะครูจะบอกให้นะ สวัสดีค่ะ น้องลูกปัดค่ะ ทำคลิป stream ก็ได้นะคะ ลงเพื่อยืนยันไว้เฉยๆค่ะ เราไม่ต้องไปสนเราไม่ต้องไปสนใจว่าเหรียญจะขึ้นดีหรือไม่ดีใครจะมาติดตามประโยชน์เนื้อหาสาระใช้น้ำเสียงการพูดชัดถ้อยชัดคำนะคะแล้วก็สรุปเพื่อนเข้ามาเยี่ยมเราก็เอ้ยคลิปนี้ดีนะอะไรเนี้ยพอเราแชร์มาเราจะได้ได้ การเข้าถึงจุดศูนย์หกนะคะแต่ ถามว่าหลังจากนั้นมันก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะขยับขยับขยับตอนเช้าคลิปที่ไม่สร้างรายได้ภาพนิ่งรีวเนี่ยเรียวเนี่ยไม่ได้สร้างรายได้ให้ให้กับ เพื่อนเลยนะคะหนึ่ง อธิบายเนี่ยทุกวันนี้นะคะท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยข้าวเนี่ยเออกำลังจะออกรวงนะชาวนาก็มีความสุขโฆษณา ก็จะได้เพื่อนนะคะ ยอดวิวก็ได้เพื่อนอ่าอันนี้เราเป็นเพื่อนรักกันเราไม่ต้องไปขี้เหนียวค่ะตังไม่ใช่ตังของเรานะคะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้เหรียญไม่ขึ้นแต่คลิปอื่นที่เราลงไป นะคะคลิปอื่น น้องประจักษ์อ่ะเขายังมีความมุ่งมั่นนะคะ เขาก็ทำไปเรื่อยๆของเขาค่ะส่งส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะคะวันนี้ สองนาทีเพื่อนเราสองคนเนี่ยสองนาทีเท่ากัน แต่อีกคนนึงนะ มี เพื่อนหลายคนยังเข้าใจผิดนะคะสวัสดีค่ะเป็นบางตัวครับ แต่โคใน stream จะเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เราก็ต้องไปดูว่า คลิปเราเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะในดีไปเลยสบายใจกว่าอ่า สามนาทีก็ได้แต่โฆษณา วินาทีเขาเรียกว่า ถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์นะคะ ขอบใจน้องสมยศมากเลยนะคะ เราก็เป็นเพื่อนที่นั้นสิ่งที่คนเข้ามาดูคลิปเขาคลิกเข้าไปก่อน ของคุณกี่วินาที ของคุณกี่นาที นะคะถ้าของคนนี้ สองนาทีเพื่อนเราสองคนเนี่ยสองนาทีเท่ากัน แต่อีกคนนึงนะ ครูจะดูนะคะจะแชร์คลิปของเพื่อนมาครูจะดูก่อนมีประโยชน์ไหมนะคะ มีประโยชน์มีสาระเพราะดีเจ้า นี่ป้าเพนนะคะน่ารักมากเลยน้องสรชน ดู แล้วเขาเขียนว่ากี่วินาทีกี่นาทีน้องสรชนกดลงไปก่อนเลยค่ะกดคลิกไปเลยนะคะถ้าเราไม่รีบกดตรงนี้ ตามไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณบุญสวนทักทายจ้า น้องสรชนเอโอเคครับ น้องสมยศบอกว่าโอเคตามนะเพื่อนแต่เราแชร์คลิปเรา กับไลฟ์สดเราเนี่ยไปให้เพื่อนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเนี่ยเป็นการ แชร์เหรอคะไม่ไม่ไม่ต้องแชร์ดีกว่านะคะอ่ะแชร์อันนู้นได้นะคะคลิป playlist แชร์ได้นะคะแต่ไลฟ์สด ไม่ต้องแชร์ดีกว่า <laughs> เลยเนี่ยมีของเพจเพจหนึ่งเพจใหญ่เลยค่ะที่ เขาก็โดนเหมือนกันนะเขาก็โดนเหมือนกันนะคะดูในนี้นะคะเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารักของครูทั้งนั้นนะคะ ครูก็ยังเป็นครูค่ะพอได้อะไรมาก็มาเล่าพอดีอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่วันนี้หรือไม่มีสาระหรือไม่นะคะถ้ามีสาระ ห้าสิบวินาทีก็เข้าสองตัวได้นะคะ มีโฆษณาแปะอยู่ข้างล่างอีกใช่ไหมคะน้องสรชนไปดูนะมันจะมีโฆษณาพอเราวิ่งไปอัตโนมัติปุ๊บสิบห้าวินาทีผลสำเร็จทำคลิปเฮงๆปังๆทุกค่ำทุกท่านครับเอาแล้วแต่นะคะเป็นการตัดสินใจของน้องสมยศนะคะ เป็นการตัดสินใจของน้องสมยศคลิปที่ไม่สร้างรายได้ภาพนิ่งรีวเนี่ยเรียวเนี่ยไม่ได้สร้างรายได้ให้ให้กับ เพื่อนเลยนะคะเพื่อรักษา เพื่อรักษา อะไรคะ โหมดมืออาชีพของเราแล้วจะแชร์ไปเพื่ออะไรนะคะแชร์แล้วไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแชร์ คลิปของเพื่อนไปเนี่ยดูโคนะคะแล้วคลิปเรียวก็เหมือนกันเห็นไหมคะคลิปเรียว เรียวอะค่ะเขียนไว้เลยข้างบนนะดูคอมเมนต์อ่าดูโฆษณาเพื่อเจ๊กบูนเราก็เรียกน้องเจ๊กนะคะ น้องเจ๊กทำไมไม่ลองเอ่อ อ๋อน้องเจ๊กอย่าเลยไอตัวนี้ก็จะหายไปซึ่งเวลามันเยอะกว่าที่วิ่งอัตโนมัตินะคะคนที่ยังดูคลิปให้เพื่อนไม่เป็นนะ อ่าคลิปอัตโนมัติอะไรนะคะเราก็ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็ปลดให้เราเองนะคะ ได้เหมือนกันเออจริงมีมีน้องไม้นะอ่ะน้องสรชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยาใจเดี๋ยวตอบนะน้องสรชนเข้าใจแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะการดูคลิปนะคะ น้องเรื่อยๆเหรียญก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเหรียญก็จะวิ่งขึ้นเรื่อยๆ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะน้องปัดภัยอ่า น้องปัดภัยคะสมยศรู้จักกันแล้วนะน้องปัดภัยบอกสวัสดีทำคลิปสอนนะคะ เขาก็โดนเหมือนกันแต่ถ้าเราเล่าประสบการณ์ของเราแบบเนี้ย ได้นะคะครูว่านะคะเจ๊กบูนเราก็เรียกน้องเจ๊กนะคะ น้องเจ๊กทำไมไม่ลองเอ่อ อ๋อน้องเจ๊กอย่าแล้วมา จากเท่านั้นพอตอนเช้ามาเราก็เข้าไปดูมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเหรียญใคร แชร์เหรอคะไม่ไม่ไม่ต้องแชร์ดีกว่านะคะอ่ะแชร์อันนู้นได้นะคะคลิป playlist แชร์ได้นะคะแต่ไลฟ์สด ไม่ต้องแชร์ดีกว่า <laughs> อีกอย่างหนึ่งเออนี่เอาเรื่องอีกเรื่องเลย ให้แชร์คลิปที่สร้างรายได้คลิปที่สร้างรายได้ก็คือคลิปยาวคลิป stream นะคะให้จบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์อ่านั่นแหละนะคะ เราก็แชร์มาที่หน้าของตัวเราเองได้ไปดูเนี่ยแนะนำเนี่ยเราก็พูดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เราอย่าบอกว่าเวลาเราไลฟ์สด ทุกตัว นะคะคลิปไม่ยาวเกินไปนะคะคลิปของป้าเพนเนี่ยไม่ยาวเกินไปนะคะ พอดีพอเหมาะ ของป้าเพนก็จะสลับกันสวัสดีค่ะ แล้วก็มาเลยค่ะแกงเป็ดค่ะวันนี้แกงไก่ค่ะน้ำชาน้ำชากาแฟกาแฟครับแต่ถ้าคลิปไม่น่าสนใจต้องดูโคโค วนโคไม่มีจะมีแต่ข้อความสนับสนุนเลิกทำแล้วครับเน้นสามนาที อ่าวันนี้เดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังเรื่องการทำคลิปยาวแค่ยี่สิบวินาทีค่ะ เอ่อคลิป stream อ่าอันนี้นะครูจะบอกให้นะสวัสดีค่ะน้องลูกปัดค่ะ ทำคลิป stream นั้นสิ่งที่คนเข้ามาดูคลิปเขาคลิกเข้าไปก่อน ของคุณกี่วินาที ของคุณกี่นาที นะคะถ้าของคุณนึง อธิบายเนี่ยทุกวันนี้นะคะท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยข้าวเนี่ยเออกำลังจะออกรวงนะชาวนาก็มีความสุขแวะไปดูคลิปให้นะคะเพราะ